น้ำท่วมทำลายบ้านเมืองกระทรวงมหาดไทยรีบมอบถุงยังชีพช่วยเหลือประชาชนใครไม่ต้องการเห็นภาพบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมล้นไปอย่างน่าเสียใจแต่ที่น่าสนใจคือการดำเนินงานของกระทรวงมหาดไทยที่รีบลงพื้นที่มอบถุงยังชีพและให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมในตำบลบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานายสมเจตน์ ลิมปะพันธุ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมมือกับทีมงานและผู้บริหารท้องถิ่นเช่นนายณพฤษ สิริโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนายเอกสิทธิ์วิไลศิลป์นายอำเภอศรีสัชนาลัยรวมถึงผู้แทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลและชุมชนมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนหมู่ที่ เจ็ด แปด สิบสอง ตำบลบ้านแก่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม หลังจากฝนตกหนักทำให้อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ท่าแพลนและไหลลงมาท่วมบ้านเรือนโดยระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่เกษตรและบ้านเรือนของประชาชนการดำเนินงานนี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐและท้องถิ่นอย่างเป็นระบบแต่คุณคิดว่าการมอบถุงยังชีพนี้เป็นการแก้ไขปัญหาหย่อ หางยั่งยืนไหมหรือเป็นเพียงการช่วยเหลือชั่วคราวมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ